สวัสดีค่ะ ในทุกๆปีเราจะเห็นตัวเลขผู้ที่ต้องการกำลังใจจากสังคมเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของสังคมที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ความสำคัญ และวันนี้รายการความหวังสร้างกำลังใจ เราจะพาไปติดตามชมกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ไปมอบกำลังใจให้กับน้องๆบ้านราชาวดีชายปากเกร็ด รวมทั้งยังได้มอบเงินสมทบทุนค่าอาหารกลางวัน ให้กับสถานสงเคราะห์ต่างๆอีก 4 แห่งด้วยกัน บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สำนักงานสลากเนี่ยเราคือใครนะครับ ก็คือว่าเรา เป็นองค์กรที่นำรายได้สู่รัฐนะฮะแล้วเรารายได้นั้นไปดูแลสังคม จริงๆแล้วสำนักงานสลากดูแลผู้พิการเนี่ยหลายกลุ่มหลายชุดมากมายเลยเนี่ยนะครับสำนักงานสลากยืนยันครับว่าจะอยู่เคียงข้างสังคม ดูแลสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการผู้ที่ต้องการได้รับความรู้และการศึกษา ถ้าเราร่วมด้วยและเราช่วยกันจริง ๆ แล้วเนี่ยเราช่วยได้อย่างมหาศาลครับ แค่ส่งใจก็ดีแล้ว ตามกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ผมคิดว่าช่วยกันทุกคนนะครับ สังคมอยู่ได้หมดครับ
ท่านผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านนะครับ ถ้า มีโอกาสมีเวลาก็ให้มาเยี่ยมเด็กๆที่สถานสงเคราะห์ พิการทางสมองและปัญญาหรือบ้านราชาวดีนะครับ อยากจะขอขอบคุณท่านผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ ซึ่งได้มา เยี่ยมน้องๆที่บ้านราชาวดี
สังคมไทยยังมีผู้ที่ต้องการกำลังใจอีกมากมายค่ะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย